โสวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกทุกท่าน เอฟ ซี มาไปเบิ้งเพิ่นลงปลานะปลาห้วยนะพี่นะ เบิ้งว่าไผได้หลายได้ใหญ่ได้หลายกว่าหมูนะครับผม เอฟ ซี ได้ได้โตปลาเจ้า
หลายโตอยู่นะมีหลาย
ใส่ เดี๋ยวเบิ้งแต่ละคนว่าได้หลายปานใดนะครับผม อ่ะโอ้ลุงแม่บอกว่าได้บ่ว่าโอ้อีข้านเลยว่ะอีข้าน ไอ้กุ้งม่วงเอ้ย ฮะ ฮะ โอ้ โอ้ลุงแม่ได้หลายกว่าหมูมาส่งครับผม ว่าด่าผมคือกอเหาะมาถึงมันนี่ <laughs> ว่าด่าบ่าวไทโส้คือกอเหาะใช่ไหมนี่ นะครับ
โอ้โห
คนสองคนลงสองวงสามวงเอฟซีนะ เมียยอกระดุงนั่นครับผม เอ้ยโชว์ดู ใส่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 
บ่หลุดเลยโอ้หลุดนี่หลุดมาเว้นเลยเว้ย
คือบ่คือเอายกยก พัว มีใส่ไม้ มั้ อ่าตอนนี้ลุงแหม่มก็กำลังล็อกคอครับผม โอ้ล็อกคอบ่ ไอ้บู โอ้ยครับผม หาล็อกล็อกของกันเดี๋ยวเช็คเช็คของคนกัน โอ้วงสองครับนี่ นี่ของไฟนี่ เอาเบิกของกันอยู่ห้อง พี่บูบ่ โอ้ยปลาบูคนนี้ลงไม่ได้ปลาบูไม่ต้องมาพี่ สาดน้ำก็ได้ นะครับผม เดี๋ยวโชว์ปลาบูครับผม
บูใหญ่บ่ให้ใคร
เดี๋ยวเบิ่งโอ้ของยังไงเช็คบ้างครับผมเดี๋ยว รุดของรุดรุดปลาบุก่อนนะครับ เอฟ ซี นะ อ่าเบิ่งเจ้าแรกของไฟบุยักษ์นี่เขาว่าไงน้อย โว้ เอออีกนะเบิ่ง โอ้ประมาณโลกว่าครับโลกว่าอีกนะพูดนะปลาคอก็มีนะครับผม ปลาคอหนึ่งสองสามสี่ ห้านะครับผมปลาขาวอีกสิบยี่สิบตัวนะครับเอฟซีนะ ประมาณสองโลนะครับเอฟซีนะ โอเค พอพอปั้นเรายังเพิ่งกระรับนะครับเอฟซีนะ อ่ะไป เข้าไปหน่อยไหน ฮะ ฮะ อ่ะมึงเข้าไปพุ่น ประมาณน้อยนี่ของพ่อปั้นมันนี่ครับนี่ของพันใหญ่เพิ่น พันใหญ่ โอ้ย ของคือใหญ่วะปลาคือว้าว เดี๋ยว หาเลาะรุ่นปลาดีกว่า เขาสิบลักปลาเขาทำไมนะ มาเดี๋ยว โว้พอปันได้ปลาใส่งามว่ะ พูดนะ อ๋ออยู่บนนะครับผม ปอดนะครับผมแต่ว่าผมมีปลาคอ ปลาขาวโอ้ครับผมได้ประมาณโลกว่าสองโล อ่ะพอปันนะครับผมอ้าวสาวเจ้าแล้วนะครับ มุดยังละวะ ไปตะบือตะปลา เด้ชูดู มุดซื้อ โอ้ ถุงยงนี่บ่ อ๋อลุงยำนะครับผม เอฟ ซี นะ เจ้าเจียวเจ้ากลับบ้านเจ้าบริปลามานี่ เจียวยายฮะจัดการเจ้าเฮ้ โอ้ได้หลายตัวนะ โอ้ครับผม ได้ประมาณครึ่งโลแล้ว
เราก็ตุ้มตัวมอด
ครึ่งโลแล้ว โอ้ผู้เฒ่าเนาะธรรมดาเลย
มอดเวลาเรากินปันโป้งให้
ฮะ อ่านะครับผม
มีตุ้ม
เดี๋ยวแม่บุคือบุคือ
ไม่ตัวเลยไม่ตัวเลย
เอาเบิ่งของสะดุ้งครับสะดุ้งเพิ่นหมานอยู่บ่ อันนี้เพิ่นมักพี่น้อยอันนี้ก็พี่น้อยครับนี่พี่น้อยนี่ พี่น้อยคือการลากเอาไปได้บานแหลากเอา มาโชว์แม่กี่
ไปต่อเนี่ย
โชว์แม่สะดุ้งเจ้า สะดุ้งหรือว่าแหสิได้ดีกว่ากัน โอ้โห สำคัญลูกแม่มเลยวะ ประมาณเกือบเกือบโลเนาะ โอ้ครับผมก็
ปลาโตก็มีปลาตะล่องก็มี
เออโอ้ผมว่าดับดูเลย เซลเจ้าผมมาเซเงี้ยอยู่เลย เงี้ยเจ้า
ปรากฏ พูดว่า
ปลาโตอะไรดีอ้างขนาด
นี่เลย
เบิ่งขอพอมาครับพอมาใช่นี่ ใช่เจ้าใช่
หมดแล้ว
โอ้อยู่ไกลเลยนี่
เอามูไปหาอยู่นี่
แนวแนวใส่อยู่ไกลไปแต่บ่คือ อ่ะเบิ่งของพอมอดเป็นคนสุดท้ายนะไอพี่นะ มาเบิ่งพอมอดนะพอมอดครับผม โอ้หลายโอ้ครับผม โอ้ โอ้ธรรมดาอีกนะนี่ โอ้ปรากฏไงครับปรากฏไงปรากฏต้องเทโอ้ นี่คือหัวเลยนี่ โอ้เขาบอกได้เติมเลยพี่นะ ได้เกือบโลครับโลมาโลกว่าครับโลกว่าพอมอดนะครับผม โอเคครับ ก็มาสรุปเบิกของกันย้อนครับว่าไปได้หลาย แต่ว่าของเบาเบาน้อยได้ที่หนึ่งครับได้หลายกว่าหมู่ แล้วก็ของพ่อปันนะครับผม โอเคนะครับผม เช็คมาแล้วก็ของพ่อ โอ้โหนะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมรอครับรอสวัสดีครับ